สำหรับในลำดับแรกเทศบาลเมืองจันทนิมิตร จะได้ มีโครงการดิฉันจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับคณะผู้บริหารและข้าราชการ ท่านอัชราพรลือวงศ์รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรค่ะ สำหรับหัวหน้าส่วนนะคะ นายวรพจน์ปานันนกหัวหน้าฝ่ายนิติการค่ะ นางสาวธัญรัตน์สิริมงคลหัวหน้าฝ่ายอำนวยการค่ะ ค่ะและดิฉันนางสาวอภิรดีใจสุทธิค่ะหัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณค่ะ
นายกอบต โคกขมิ้น คณะผู้บริหารและคณะผู้ศึกษาดูงานทุกท่าน กับผมในนามของเทศบาล เมืองจันทนิมิต ยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านมาเลือกมาดูงานที่เทศบาลจันทนิมิตผลไม้เมืองจันทร์ เพิ่งจะเริ่มออกนะครับเพิ่งจะเริ่มมี ทุเรียนราคายังแพง ลูกหนึ่งก็ประมาณห้าหกร้อย
แนะนำอย่างนี้ เราจะแจก ถังให้แต่ละบ้าน แล้วท่านเก็บใส่ถัง
เทศบาลจันทนิมิตทั้งสองท่าน ท่านหัวหน้าส่วน ราชการ และข้าราชการของ เทศบาล จันทนิมิตทุกท่าน รู้สึกดีใจนะและซาบซึ้งนะครับ ในการอบรมในครั้งนี้ ซึ่งเดินทางมาตั้งแต่วันที่ห้าถึงเช้าวันที่หกความรู้ หรือการถ่ายทอดนะครับการบริหารจัดการต่างๆถึงการแหล่งท่องเที่ยว และนโยบาย
ท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ